เขาว่าถ้าจะซื้อ iPhone นะครับควรซื้อซีรีส์ที่เป็นเลขคี่เพราะว่ามันจะดีกว่าเลขคู่มันจะจริงเหรอนะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันดูนะว่ามีเหตุมีผลอะไรให้มันจริงหรือเปล่าเผื่อใครจะซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งนะครับ เอาจริงถ้าใครนะครับผมติดตาม iPhone มาสักพักหนึ่งเหมือนอาตี๋รีวิวเนาะแล้วก็มีการสังเกตจุดนั่นจุดนี้นะครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย iPhone ที่เป็นซีรีส์เลขคี่เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างทำให้เราเนี่ยน่าซื้อมากยิ่งขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รู้สึกว่ามันเหมาะจากการซื้อเลขคี่มากกว่าที่เป็นซีรีส์เลขคู่อันนี้ถ้าลองสังเกตจริงๆเลยนะเออใครใครติดตามมาเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆ Apple เขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะกับความเป็นเลขคี่แล้วเอ่อปรับมาจากเลขคู่นู่นนี่นั่นเนาะถ้าเราลองดูนะครับจาก iPhone สิบสอง แล้วกันนะขอ iPhone สิบสอง เป็นตัวตั้งเพราะว่า iPhone สิบสอง มันก็เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของ iPhone แล้วเนาะ iPhone สิบสอง เนี่ยเปลี่ยนแปลงดีไซน์มานู่นนี่นั่นแต่แต่ถือว่าเป็น iPhone สิบสอง ที่เป็นการลองหลายๆอย่างลองดีไซน์ใหม่ลองหน้าจอใหม่ลอง ห้าจี ใหม่ลองชิปใหม่ปุ๊บกลายเป็นว่าหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวปุ๊บเนี่ยเครื่องร้อนใช่ไหมใครใช้อยู่เครื่องร้อนนะฮะ ห้าจี แบตไหลทุกอย่างแบบดูยังไม่ลงตัวสุดๆเลยนะฮะเลยกลายเป็นเลขคู่รุ่นแรกที่รู้สึกว่าอาจจะมองข้ามไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครเนาะสังเกต iPhone สิบสอง ปุ๊บถ้าอยากจะซื้อจริงๆก็อย่างที่บอกขยับไปเป็นเลขคี่อาจจะเป็น สิบเอ็ด ซึ่ง สิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยถ้ามาเทียบกับ สิบสอง เนาะโอเคหน้าจออาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ในเรื่องของความเสถียรเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกเอ่อ optimize ต่างๆมาทำให้มันได้ดีขึ้นและในปีนี้ สิบเอ็ด ก็ยังคงราคาดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในอาตี๋รีวิวเนี่ยก็พยายามขีดเส้นใต้สุดๆและห้ามต่ำกว่า สิบเอ็ด นะครับหรือหรือถ้าจะขยับรุ่นสูงกว่านี้หน่อยนะโอ้สิบเอ็ด มันอาจจะต่ำไปนะครับอย่างที่บอกมองดูเลขคี่ที่สูงหน่อยก็คือ สิบสาม ใช่ไหมซึ่ง สิบสาม นะครับมันเหมือนการเอา สิบสอง เนี่ยมาตีบวกชิปก็มีการปรับให้ดีขึ้นเปลี่ยนมาใช้ชิป เอ สิบห้า นะครับที่มีการ optimize มาในแง่ของความร้อนรวมถึงชิป ห้าจี นะครับที่มันเสถียรขึ้นรวมไปถึงการกินแบตเตอรี่ของ ห้าจี ที่น้อยลงเออเพราะฉะนั้นหนึ่งจุดแล้วนะก็คือ สิบสาม ก็ดูน่าใช้กว่า สิบสอง ละนะครับและเสริมไปอีกก็คือในแง่ของมีโหมดภาพยนตร์เข้ามานะครับผมทำให้รู้สึกว่ามันดูว้าวมันดูแตกต่างจาก สิบสอง ขึ้นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ถัดมาพี่และ สิบสี่ อ่ะ <laughs> สิบสี่ มันก็ดูสูงกว่า สิบสาม นะนะฮะอ่ะถ้าพอดูจริงๆนะจับจุดอีกทีนึงนะ สิบสี่ นะเทียบกับ สิบสาม ปุ๊บเนี่ยมันแตกต่างจาก สิบสาม น้อยมากเลยนะมันตีบวกขึ้นมาแต่ตีบวกน้อยมากคือในแง่ของอะไร Cash Detection กล้องหน้าอาจจะ Auto Focus มี Action Mode ชิปดันไปใช้ชิปตัวเดียวกับ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max อีก มันเลยรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกเฉยๆกับรุ่นธรรมดานะเออแต่ตัว Pro กับ Pro Max อันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นในครั้งแรกซึ่งพออย่างที่บอกอะไรที่เปลี่ยนแปลงครั้งแรกเนี่ยมันก็มักจะตามมาด้วยกับปัญหาหลายๆอย่างเหมือนกันอย่างที่บอกได้ไอลงไอแลนด์กล้อง สี่สิบแปด ล้านความลงความร้อนอะไรก็ตามมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับในตัวตระกูล สิบสี่ เนาะเออหรือเรื่องของเออหน้าจอ ที่เป็นแบบขีดสีเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างในฝั่ง สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเลขคู่มันก็ดูไม่ได้เปลี่ยนเยอะหรือถ้าถึงจะเปลี่ยนเยอะก็เหมือนการเป็นลองอะไรบางอย่างเข้าไปก้าวเข้ามานะฮะคือเป็น สิบห้า ล่ะนะฮะหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเข้ามาปุ๊บคือ สิบห้า ได้ Dynamic Island เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ดีไซน์ที่สวยสีสวยนู่นนี่นั่นนะฮะล่อตาล่อใจทำให้เราอยากซื้อมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงตัวของเอ่อรุ่น Pro ที่ได้เป็นไทเทเนียมอ่ะมันก็ดูแบบว่าดูมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นมาหน่อยมีความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างทำให้เรารู้สึกว่าเออพอขยับขึ้นมาเป็นตัวเลขคี่ในฝั่งของ สิบห้า เนี่ยมันก็ดูน่าซื้อมากยิ่งขึ้นดูคุ้มค่ากับการเปลี่ยนเข้ามาหรือดูคุ้มค่าในการจ่ายตังค์ลงไปนะครับได้กลงได้กล้อง สี่สิบแปด ล้านอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นทฤษฎี สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วกันถ้าจะให้แนะนำแบบง่ายๆเลยนะถ้าใครจะซื้อก็อาจจะต้องมองเป็นรุ่นเลขคี่มากกว่าเลขคู่อันนี้ก็ถือว่าเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้เหมือนกันนะหรือเพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็ถือว่า สิบสอง ก็โอเคนะ สิบสี่ ก็โอเคนะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพราะก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าในแง่ของตรงนี้ก็มาแชร์มาแชร์ตรงนี้ให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่า สิบหก เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจาก สิบห้า สิบห้า Pro Max อะไรเงี้ยเยอะไหมหรือมันจะเข้าเกณฑ์ทฤษฎีซื้อเลขคี่มากกว่าเลขคู่ของตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงเนาะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยนะครับประมาณนี้ฝากเพื่อนช่วยแชร์ไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เข้าพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับจะได้มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันแบบจริงๆอยากอยากให้ทุกคนมาคุยกันนั่นแหละนะครับให้มาแลกเปลี่ยนกันว่าคุณเห็นต่างกันยังไงเนาะฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวในทุกๆช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook TikTok ต่างๆอันนี้ฝากติดตามได้ทุกช่องทางแต่ถ้าใครอยากจะได้ iPhone iPad Gadget Accessory ที่ราคาดีๆมากๆนะครับสามารถไปตามได้ที่ TikTok อาตี๋รีวิวนะครับมีทั้งในคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดเลยเข้าไปแวะดูกันได้ราคาถูกกว่าในส่วนที่ช็อปประมาณหลายพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับให้ทุกคนได้ประหยัดกันแบบว่าสบายๆกระเป๋าเนาะโอเคไหมฝากเข้าไปดูด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ